เซียวเซียวเป็นมหาเศรษฐี ตั้งแต่เด็กก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถทางวิทยาศาสตร์ที่โดดเด่น โดยอาศัยการวิจัยเกี่ยวกับแม่เหล็ก เขาจึงก้าวเข้าสู่วงการต่างๆ อย่างรวดเร็ว เช่นโทรศัพท์ รถยนต์ ด้วยสิทธิบัตรเทคโนโลยี เขาได้ใช้ชีวิต อย่างฟุ่มเฟือยตั้งแต่อายุยังน้อย ยังไม่หมด เขาใช้เทคโนโลยีแม่เหล็ก เพื่อสร้างผลงานการต่อสู้แบบ1 รุม 100เสี่ยวเจี้ยนเจี้ยนกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก นอกจากเพื่อนร่วมงาน7 คน ก็ไม่มีเพื่อนแท้เลย ดังนั้นเขาจึงสามารถมุ่งมั่นกับเส้นทางการกุศล ด้วยการสัมผัสกับโศกนาฏกรรมที่ชนชั้นสูงทิ้งระเบิดแก๊สพิษใส่ประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก เมื่อได้เห็นประชาชนผู้บริสุทธิ์ตายต่อหน้าต่อตาอย่างไม่หยุดหย่อน เสี่ยวเสี่ยวก็ตระหนักได้อย่างลึกซึ้งว่า ผู้คนที่เขาพยายามช่วยเหลืออย่างสุดกำลัง นั้นยังไม่ถึง1 ใน 10ของจำนวนคนที่ถูกกองทัพสังหาร โศกนาฏกรรมเช่นนี้ทำให้เสี่ยวเสี่ยวตัดสินใจที่จะใช้ทรัพยากรและกำลังคนทั้งหมดของเขา เพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งหมดในประเทศ เขาจึงได้วางแผนเขาประสบความสำเร็จในการก่อตั้งหน่วยรบพิเศษชื่อว่าไขว้หญิง และกลายเป็นสมาชิกหมายเลข 71 หลังจากนั้นเขาก็คัดเลือกเพื่อนร่วมทีมที่มีประสบการณ์อีก 5 คน แต่ละคนล้วนมีความสามารถโดดเด่น คนแรกคือภูตผีสายลับ CIA ทั้งมีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบและพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาก หลังจากได้พบกับเธอเสี่ยวเตี้ยน ก็ได้กลายเป็นสมาชิกคนที่ 2 ของหน่วยรบพิเศษไขว้อิงอย่างรวดเร็ว ส่วนคนที่ 3 เป็นนักฆ่ามืออาชีพที่มีชื่อเสียงในวงการ มีรายได้ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ช่วงนี้อาการป่วยของแม่ทำให้เขาเป็นกังวล ในการปฏิบัติภารกิจครั้งล่าสุด หลังจากกำจัดเป้าหมายแล้ว ก็พบลูกสาวของเขาอยู่ด้านหลัง เมื่อรู้ว่าเด็กหญิงคนนั้นไม่มีแม่แล้ว ผมก็รู้สึกผิดอย่างมากจนไม่สามารถตัดใจได้ ตอนนั้นเองเสี่ยวเจี้ยนเจี้ยนก็มาหาผม จึงได้เข้าร่วมทีม Ghost Shadow อย่างราบรื่น สมาชิกคนที่ 4 คือผู้เชี่ยวชาญด้านปากัว ที่มีชื่อเสียงในวงการปากัว เคลื่อนที่ไปมาระหว่างตึกสูงระฟ้าราวกับเดินอยู่บนพื้นดิน ผู้คนต่างเรียกเขาว่านักท่องฟ้า ครั้งหนึ่ง เขาได้ขโมยอัญมณีล้ำค่าชิ้นหนึ่งมา ระหว่างการหลบหนีการตามล่า ในขณะที่กำลังจะถูกจับ เสี่ยวเทียนมาช่วยเขาไว้ได้ทันเวลา ในที่สุดก็ได้ดึงเขามาร่วมทีมหน่วยรบพิเศษปีศาจเงา สมาชิก2คนสุดท้าย คือแพทย์หมายเลข 5 และคนขับหมายเลข 6 แพทย์มีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมมาก แม้แต่ในรถที่วิ่งด้วยความเร็ว 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ยังสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมที่บาดเจ็บได้ คนขับมีเทคนิคการขับรถที่ต้องบอกว่าไม่มีใครเทียบได้ บนถนนที่พลุกพล่านสายนี้ ก็สามารถหลีกเลี่ยงผู้คนที่เดินผ่านไปมาได้อย่างแม่นยำ และเสี่ยวเสี่ยวก้อนกลายเป็นผู้สนับสนุนเบื้องหลัง ตั้งแต่นั้นมาสมาชิกทุกคนของทีมปีศาจเงาก็รวมตัวกันอย่างครบถ้วน เพื่อให้ทุกคนกลายเป็นปีศาจเงาตัวจริง เสี่ยวเสี่ยวได้จัดฉากการตายให้พวกเขา หายตัวไปจากบันทึกของโลกทั้งใบ ในทีมมีบางคนที่ไม่ได้บอกชื่อกัน แต่พวกเขากลับเรียกกันด้วยรหัสตัวเลขแทน ภารกิจแรกมาถึงอย่างรวดเร็ว ระบอบเผด็จการของโลหะในเติร์กเมนิสถาน นับตั้งแต่ขึ้นสู่อำนาจด้วยการรัฐประหาร ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา เฟุ่มเฟือย แต่ประชาชนต้องทนทุกข์ทรมานกับชีวิตที่ยากลำบากและแตกแยก ภารกิจในครั้งนี้คือการโค่นล้มรัฐบาลของโลหะ และนำยูแรน้องชายผู้สนับสนุนประชาธิปไตยขึ้นสู่อำนาจ อย่างไรก็ตามอเมริกาต้องการผลประโยชน์จากลาวจึงได้สกัดยูแรที่กำลังหลบหนีออกนอกประเทศอย่างลับๆทำให้เขาถูกคุมขังจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวคราว อย่างไรก็ตามลาวเป็นผู้นำประเทศ มีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดยากที่จะคาดเดาตำแหน่ง ส่วนนายพลทั้งสี่ภายใต้บังคับบัญชามีอำนาจอย่างมาก แค่หลบซ่อนตัวอยู่ในกองทัพ ทีมโกสก็จนปัญญา รู้ว่าลอเชื่อใจทนายของเขามาก เสี่ยวเจี้ยนจึงนำทีมไปอิตาลีเพื่อหาจุดอ่อนจากทนาย เสี่ยวเจี้ยนตัดสินใจใช้วิธีหว่านล้อมก่อน แต่ทนายไม่เพียงไม่สำนึกผิด กลับยังยกย่องการปกครองของลอ ทนายคนนี้ช่วยไม่ได้แล้ว เสี่ยวเจี้ยนจึงต้องให้เบอร์2จัดการ ควักลูกตาของมันออกมาเพื่อปลดล็อกโทรศัพท์ ได้เบอร์ติดต่อของนายพลทั้ง4คน ระหว่างหลบหนีคนที่2โชคร้ายโดนยิง แต่ที่น่าประหลาดใจคือ ทนายคนนี้กลับเป็นหัวหน้าของมาเฟีย หน่วยรบพิเศษถูกมาเฟียไล่ล่าอย่างบ้าคลั่งบนถนนฟลอเรนซ์ มีรถยนต์และเฮลิคอปเตอร์จำนวนมากไล่ตามมา รถยนต์และเฮลิคอปเตอร์หลายลำไล่ตามมาติดๆ ฉากอันน่าตื่นตาเริ่มต้นขึ้น หนีเอาชีวิตรอดไปพร้อมกับการผ่าตัด ทีมแพทย์ขับรถคันเล็กบึ่งไปตามถนนอย่างรวดเร็ว ชนกันตลอดทาง ก่อให้เกิดอุบัติเหตุมากมาย กลางตลาดรถยนต์หลายคันที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ถูกชนจนลอยขึ้นไปบนฟ้า ไม่ใช่แค่ลอยขึ้นไปเฉยๆแต่ยังระเบิดอีกด้วย สถานการณ์วุ่นวาย เหล่านักฆ่าไล่ตามอย่างไม่ลดละกัดติดรถสีคันกำลังพุ่งเข้ามา รถสีเขียวเล็กๆทำได้แค่เลี้ยววนรอบรูปปั้นเพื่อหลบ ไม่คิดเลยว่าตอนนี้จะมีผู้หญิงอุ้มเด็กโผล่ออกมา เธอมีรูปร่างที่เซ็กซี่ เป็นผู้หญิงแบบที่ผู้ชายทุกคนในรถชอบ เด็กน้อยร้องตะโกนใส่ชายหนุ่มที่สวมหมวกด้วยความตื่นตระหนก โชคดีที่ผู้ชายใส่หมวกควบคุมรถได้ดีเลยไม่เกิดอุบัติเหตุ มือปืนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ผีหมายเลข2บาดเจ็บแต่ก็ยังไม่พูดอะไร เธอยกไก่ตัวใหญ่ในมือขึ้นอย่างชำนาญ ด้วยสีหน้าเรียบเฉยเธอยิงปืนอย่างใจเย็น มือปืนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มลงกับพื้น สมกับเป็นสายลับ CIA จริงๆ ฝีมือยิงปืนเยี่ยมมาก หลอนนี่ปากไปด้วยความเร็วสูง แสงสีเขียวนีออนวาบขึ้นแล้วก็หายไป เหล่านักฆ่าทิ้งห่างรถไล่ล่าไปหลายช่วงตึก สมาชิกคนที่4ของทีมมีชื่อว่าหงเหมา ตอนนี้กำลังยืนอยู่บนยอดโบสถ์สูง เขาคอยบัญชาการเส้นทางหลบหนีของรถสีฟ้าคันเล็ก เมื่อเห็นว่ากลุ่มหมวกได้หนีรถไล่ล่าพ้นแล้ว หงเหมาจึงเริ่มวิ่งฝ่าอุปสรรค เขาจะลงจากยอดโบสถ์สูงลงสู่พื้น เพื่อไปพบกับเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว คู่แข่งไม่ยอมแพ้ ส่งเฮลิคอปเตอร์มาจับกลุ่ม รถของเสี่ยวเจี้ยนสู้ความเร็วเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้ ถึงจะจัดการไปได้คันหนึ่งแล้ว แต่ก็มีรถคันอื่นตามมาอีกเยอะแยะ พวกมือสังหารพวกนี้ไม่สนใจคนเดินถนนเลย ยังคงยิงใส่รถสีเขียวต่อไป สถานการณ์ฉุกเฉินมาก การต่อสู้ที่ดุเดือด ทีมลูกน้องตัดสินใจตอบโต้ บางคนหยิบปืนกลและบาซูก้าออกมาสู้กลับ ทักษะการยิงปืนของโกดแม่นยำมาก ยังคงเท่มาก กระสุนนัดเดียวจัดการศัตรูผู้โชคร้าย คนโชคร้ายโดนประตูรถลากไปกระแทกกับของแข็ง ในช่วงพริบตาวิญญาณก็ล่องลอยไปแล้ว เสี่ยวเสี่ยวและพวกทิ้งเฮลิคอปเตอร์ วิ่งหนีออกมาจากโบสถ์หมายเลข7แต่รถสีดำ2คันก็ไล่ตามมา พวกมือสังหารพวกนี้มีกันเยอะแค่ไหนเนี่ย พวกมันทำให้ทั้งเมืองวุ่นวายไปหมด อย่าลืมกดไลค์บันทึกและแชร์นะครับนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าความเท่เป็นยังไง ปรากฏตัวพร้อมผมจากนั้นก็มีพิธีรำลึกสั้นๆ ทีม5คนได้จมเบอร์6ลงสู่ก้นทะเล เพื่อยุติการปกครองที่โหดร้ายของเราอย่างรวดเร็ว เสี่ยวเตี้ยนเตี้ยนจึงต้องหาคนมาแทนที่เบอร์6เขาได้เล็งเป้าหมายไปที่พลแม่นปืนอัจฉริยะของกองทัพ ในระหว่างการเฝ้ายาม เขาสังเกตเห็นรถบัสโดยสารคันหนึ่งที่มีพิรุธจึงรีบรายงานไปยังห้องสังเกตการณ์แต่ด้วยความลังเลของห้องสังเกตการณ์เขาไม่ได้รับคำสั่งยิงสักทีทำให้ระเบิดในรถทำงานทำให้หน่วยรบพิเศษของเขาตายกันหมดในเหตุระเบิด และเขาก็เป็นโรคเครียดจากสงคราม ได้แต่ปลดประจำการไปอย่างน่าเสียดาย เสี่ยวเจี้ยนปรากฏตัวขึ้นในจังหวะนั้นพอดี ชักชวนให้เขาแกล้งตายสำเร็จ และเข้าร่วมหน่วยรบพิเศษปีศาจเงา แต่เพื่อเป็นการรำลึกถึงคนขับรถหมายเลข6พวกเขาจึงรีบดักฟังโทรศัพท์ของนายพลทั้งสี่และได้รู้ว่าพวกเขากำลังจะออกจากตุรกีในเร็วๆนี้ เพื่อไปยังประเทศอื่นๆ เพื่อซื้อระเบิดก๊าซพิษนายพลทั้งสี่ได้ออกจากที่ซ่อนแล้ว นี่เป็นโอกาสทองครั้งหนึ่งในพันปี หน่วยปฏิบัติการพิเศษโกสจึงเริ่มปฏิบัติการทันที ในขณะที่นายพลทั้งสี่กำลังทำการซื้อขาย และสนุกสนานกันอยู่ในโรงแรม สมาชิกในทีมปลอมตัวเป็นแฟนคลับ และหาโรงแรมที่พวกมันพักอยู่ พวกเขาเริ่มลงมืออย่างรวดเร็วและเรียบร้อย จากนายพลอ้วนคนสุดท้าย พวกเขาเค้นเอาที่อยู่ของน้องชายละวอก ได้ ตึกเทียนสุยฮ่องกง จีน ฝั่งละวอกเมื่อรู้ว่านายพลสี่คนของตัวเองถูกฆ่า ก็โกรธแค้นอย่างมาก แต่กลับไม่มีใครมาสืบทอดตำแหน่งของพวกเขา ทั้งตามลำดับอาวุโสและตามความสามารถ ก็น่าจะเป็นรองแม่ทัพทั้งสี่ที่ได้สืบทอดตำแหน่ง แต่ละวอกกลับระแวงมากเกินไป ถึงขั้นส่งคนไปผลักรองแม่ทัพทั้งสี่ที่ว่างลง โดยผู้ใต้บังคับบัญชาจะเข้ามาแทนที่ ทีมพิเศษไขวอิงได้เดินทางมาถึงฮ่องกง ประเทศจีน หลังจากการปรึกษาหารือ พวกเขาเริ่มดำเนินแผนการช่วยเหลือ ยูแรตสถานที่ที่มูแรตถูกคุมขัง อยู่ที่ชั้น 90 ของโรงแรม เสี่ยวไขว้จึงต้องวางแผนที่เสี่ยงมาก กลุ่มขึ้นเครื่องบินส่วนตัว ระหว่างบินผมบินต่ำมากเพื่อหลบเรดาร์ ก่อนอื่นผมลงจอดที่สนามบินในมองโกเลีย โดยใช้เอกสารปลอมผมก็สามารถเดินทางเข้าฮ่องกงได้อย่างราบรื่น หลังจากเฝ้าสังเกตการอยู่พักหนึ่ง ชั้นบนสุดที่เป้าหมายอาศัยอยู่มีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมาก ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกเส้นทางอื่น เตรียมที่จะใช้ประโยชน์จากเครนบนอาคารข้างเคียง และลงมือในวันที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยน้อยที่สุด เบอร์ 5 เป็นคนแรกที่มาถึงล็อบบี้ เบอร์ 2 และเบอร์ 3 มีอาวุธครบมือ ขับรถเฟอร์รารี่สุดหรูรออยู่หน้าประตู เบอร์ 7 อยู่บนเครนยิงสนับสนุนเพื่อนร่วมทีม รอทุกคนเตรียมพร้อม เสี่ยวเสี่ยวเฮยเจาะระบบควบคุมเครน พาเบอร์ 4 ขึ้นไปบนดาดฟ้าตึกนีออนอย่างปลอดภัย และเตรียมสายเคเบิลอย่างเงียบๆ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสูดดมก๊าซหัวเราะจนไม่สามารถต่อต้านได้ เบอร์ 2 และเบอร์ 3 ไม่ต้องเสียกระสุนแม้แต่นัดเดียวบุกเข้าไปในอาคารได้อย่างง่ายดาย คิดว่าควบคุมสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ไม่คิดว่าจะมีคนที่ถูกจับไปแจ้งตำรวจ ก่อนที่ตำรวจฮ่องกงจะมาถึง เหลือเวลาอีก 15 นาทีก่อนเริ่มปฏิบัติการกู้ภัย เรื่องที่น่าหงุดหงิดยิ่งกว่าคือ หน่วยรักษาความปลอดภัยบนดาดฟ้าตรวจพบความผิดปกติ จึงเริ่มลาดตระเวนบนดาดฟ้าเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เบอร์ 4ต้องแอบเข้าไปในสระว่ายน้ำคนเดียว แต่ยามรักษาความปลอดภัยลาดตระเวนวนไปวนมาไม่ยอมไปไหน ทำให้เบอร์ 4เกือบขาดอากาศหายใจไป 2 นาที เกือบจมน้ำแล้ว เบอร์ 7จำเป็นต้องเสี่ยงยิง กระสุนทะลุกระจกสระว่ายน้ำเข้าไปเต็มๆ ถึงแม้รูกระสุนจะเล็กแต่มันก็เพียงพอที่จะช่วยเบอร์ 4 ได้ เมื่ออันตรายผ่านพ้นไปเบอร์4ก็ลอยค้างเติ่งอยู่กลางอากาศ ติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณพิเศษเสร็จแล้ว ด้วยคลื่นเสียงแหลมบาดหูทำให้กระจกแตก เบอร์7ยิงทันทีโดยไม่พลาดแม้แต่นัดเดียว ยิงบอดี้การ์ดที่เป็นภัยคุกคามต่อลิฟต์เบอร์2และเบอร์3ไม่รีรอแม้แต่น้อย รีบยิงใส่ศัตรูที่ไม่ทันตั้งตัว สักพักหนึ่งกระสุนก็เหมือนสายฝนเลือดเนื้อกระจายไปทั่ว ด้วยความร่วมมือที่เข้าขากันศัตรูบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก เบอร์4ฉวยโอกาสแอบเข้าไปในห้องของยูแรนหลังจากอธิบายจุดประสงค์แล้วก็พาเขาออกมาได้อย่างราบรื่น จนถึงตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ระบบรักษาความปลอดภัยเปลี่ยนไปเมื่อวาน แน่นหนากว่าที่ข่าวกรองรายงานมา3 เท่า บอดี้การ์ดถือปืนไรเฟิลอัตโนมัติ และปิดทางออกทั้งสองทาง ตำรวจจำนวนมากก็มาถึงชั้นล่างแล้ว เซียวเซียวเห็นดังนั้นจึงรีบไปช่วย ระหว่างทางก็ถูกคนจำนวนมากล้อมจับ ถึงแม้เขาจะเก่งมากแต่ก็หนีรอดออกมาได้สำเร็จ แต่มันกลับทำให้เสียเวลาอันมีค่าไป เบอร์7จึงถูกบีบให้ต้องตัดสินใจที่ยากลำบากอีกครั้ง เขาจึงยิงปืนใส่สระว่ายน้ำบนดาดฟ้า น้ำในสระไหลทะลักลงมาเหมือนสัตว์ร้าย เบอร์1วิ่งมาหยุดการกระทำรุนแรงของเบอร์3บอกว่านี่คือผู้สืบทอดของตุรกีในอนาคต ทำกับเขาแบบนี้ไม่ได้ พูดจบก็ผลักเขาไป เขาไม่ยอมลงไป ไม่นี่คือจุดสำคัญของภารกิจทั้งหมด นายต้องใช้สมองหน่อย ไปเร็วเข้า รีบหน่อยก่อนที่กำลังเสริมของฝ่ายตรงข้ามจะมาถึง พวกนายรีบย้ายไปยังตึกข้างๆ โดยใช้สลิง แต่น่าเสียดายที่ศัตรูตัดสายเคเบิลรอกได้อย่างรวดเร็ว และคนที่สี่ที่อยู่ข้างหลังไม่สามารถหนีออกมาทันเวลา เขาเห็นท่าไม่ดีจึงบอกให้เพื่อนร่วมทีมถอยไปก่อน และล่อศัตรูไปคนเดียว ด้วยประสบการณ์จากกีฬาเอ็กซ์ตรีมเขาไม่ได้ไปตามทาง ใช้เทคนิคที่น่าทึ่ง หนีจากการไล่ล่าได้อย่างรวดเร็ว ถึงอย่างนั้นแม้กระทั่งแบบนั้น สู้กับกำลังพลของอีกฝ่ายที่มากกว่าไม่ได้ เมื่อถูกต้อนจนมุมเขาจึงไม่มีทางในการต่อสู้ระยะประชิดเบอร์สี่สู้เขาไม่ได้เลย มันบาดเจ็บสาหัสใช้เครื่องวิทยุเรียกพวก พอได้ยินดังนั้นหมายเลข7ก็ส่งสัญญาณให้หมายเลข3หยุดรถทันที รีบประกอบปืนสไนเปอร์แล้วเล็งไปที่บอดี้การ์ดลูกน้องคนสนิท4คนถูกฆ่าตายไปก่อน ตอนนี้น้องชายภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดก็ได้รับการช่วยเหลือแล้ว แต่ลูกน้องกลับไม่รู้ว่าศัตรูคือใคร และว่าโกรธมาก เพื่อหยุดยั้งทีมไม่ให้ปฏิบัติการต่อไป ประกาศกฎอัยการศึกทันทีตามแนวชายแดนตุรกีและคาซัคสถาน แต่เขาคาดไม่ถึงว่า สมาชิกในทีมจะปลอมตัวแทรกซึมเข้ามาได้อย่างรวดเร็ว ขั้นแรกคือการควบคุมสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของเขา หมายเลข4แอบลอบเข้าไปในหอส่งสัญญาณ ติดตั้งตัวแปลงสัญญาณย้อนกลับเพื่อที่จะเข้าควบคุมสัญญาณได้ทุกเมื่อ หมายเลข2และ3ปลอมตัวมาที่ประตูพระราชวัง วางระเบิดที่ปลอมตัวเป็นเทียนไว้ใต้ฐานรูปปั้น เซียวเซียวลงมือเอง ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบไฟฟ้าหมายเลข 7 ใช้เอกสารปลอมหลอกหัวหน้าสถานี แอบติดตั้งไวรัสในระบบไฟฟ้า ทุกอย่างพร้อมแล้ว การก่อรัฐประหารที่วางแผนไว้อย่างละเอียดเริ่มต้นขึ้น เมื่อเซียวเซียวกดหน้าจอโทรศัพท์เบาๆ กระแสไฟฟ้าแรงสูงทำลายระบบรักษาความปลอดภัยของพระราชวัง การถ่ายทอดสดคำปราศัยของประธานาธิบดีถูกตัดออกไป สิ่งที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอแทนก็คือ มูรัตผู้เป็นที่รักของชาวกิสถาน พี่น้องทั้งหลาย ผมมาที่นี่เพื่อนำทางทุกคน ถึงเวลาที่เราต้องลุกขึ้นสู้แล้ว หลายปีที่ผ่านมาพวกคุณต้องทนทุกข์ทรมานภายใต้การกดขี่ของพี่ชายผม มาร่วมกันทวงคืนอิสรภาพ สู้เพื่ออิสรภาพ เมื่อเสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่ว รูปปั้นขนาดยักษ์ย้ายถูกทำลาย ลอร์ดวักรู้ว่าประเทศกำลังจะเกิดความวุ่นวาย จึงรีบเรียกหน่วยคุ้มกันที่แข็งแกร่งของตน ขับรถไปยังเรือยอชต์สุดหรูที่จอดอยู่ริมชายฝั่ง เพื่อประหยัดเวลา เขาสั่งคนขับรถห้ามลดความเร็วกลางทาง ประชาชนที่หนีไม่ทันต้องพบกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ เทียนเจินของหลัวโยเขววางแผนจะหลบซ่อนตัวในห้องนิรภัยบนเรือยอชต์แล้วออกทะเลไป บัญชาการเหล่าแม่ทัพปราบกบฏผ่านการควบคุมระยะไกล ไม่คาดคิดว่าการกระทำนี้จะเข้าแผน ย้ายเสือลงจากเขา ในเวลาอันรวดเร็วคนกลุ่มหนึ่งได้ตัดการติดต่อระหว่างห้องควบคุมกับโลกภายนอก และนำเรือยอชต์ออกจากชายฝั่ง สมาชิกในทีมก็ขึ้นเรือสำเร็จเช่นกัน เตรียมตัวสำหรับการจับเต่าครั้งใหญ่ ในเวลาเดียวกัน มูรัตบุกเข้าไปในห้องทำงานของนายพล ใช้ความรู้สึกและเหตุผล เรียกร้องให้พวกเขายอมสวามิภักดิ์ต่อเขาเพื่อนำความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุขมาสู่ประเทศ โชคดีที่นายพลเหล่านี้ยังคงมีสติ พวกเขายอมยกเลิกการใช้ระเบิดก๊าซพิษ อีกด้านหนึ่ง ถึงแม้ว่าโลวักจะติดอยู่บนเรือยอชต์แต่เขามีบอดี้การ์ดอยู่รอบตัวมากมาย ตอนนี้พวกแกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาหรอก บอดี้การ์ดได้รับผลกระทบจากแรงแม่เหล็ก บางคนเกือบถูกกำจัดหมด พวกบอดี้การ์ดที่รอดชีวิตกำลังต่อสู้กับเจ้าเด็กนั่นเผลอไปเปิดใช้งานระบบทำลายตัวเองของเรือยอชต์ไม่นานนักก็เกิดเสียงระเบิดดังขึ้น ลั่วหวอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ จึงรีบพาลูกน้องบางคน ขึ้นเรือกู้ภัยออกไป สมาชิกในทีมก็เริ่มถอยทัพ ในตอนนั้นเองเฮลิคอปเตอร์ทหารก็มาถึง หลัวหวอคิดว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมมารับ แต่พอขึ้นไปบนเครื่อง ก็มีคนบางคนจงใจโยนล็อกเข้าไปในค่ายผู้อพยพ ทันทีที่เขาแตะพื้นพวกผู้อพยพก็กรูกันเข้ามาทุบตีเขาด้วยไม้จนตาย กลุ่มสามารถทำภารกิจนี้ได้สำเร็จ หลังจากพักผ่อนช่วงสั้นๆ หน่วยปฏิบัติการพิเศษ Ghost Shadow ก็ปฏิบัติการต่อ